สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า สบายดีพี่น้อง
มือเดียว
จ้า มือแลงมือเดียว มาเบิ่งเด้อป๋าเด้อ
ปีนาปีนาคู่แข่งไม่ใช่หรอเลย ปีนาจับคู่ไม่ใช่หรอเลย
รับรับยาง
เบิ่งเขาลากสายแล้วเขาที่ไปอาบน้ำนอนแล้ว
อันนี้ให้จนเมื่อย
งานเขาแล้วเป็นแล้ว
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไม่ไปไม่หมด
ทางนาเป็นเขาบอกแบ่งแล้ว
เอาหนึ่งมาตะพุ่นบ่ เอาบ่ติดหนึ่งมาตะพี่เนาะ แสดงว่าเขาตีผิดดิ
ที่แรก ไม่ได้มาใส่เลย มึงไม่ได้มาใส่
เฮ็ดกินเที่ยวรู้ป่ะ
ฮะ
กินเที่ยวแต่ละ
กินเขียว มึงเขียวว่ากูเป็นเพื่อนมึงในเฟซบุ๊ก เออ
กูบ่จัก
เดี๋ยวไปคนเบิ้ง
เขายังก็น่าได้เห็นอยู่ดิเปียดเป็น
เฮ้ยน้องเคยได้ก็ได้
บอกว่าให้ติดต่อให้พี่เดินน้องเคยน้องเคยมาติดต่อให้เกียร์เนาะโอ้ย
มือออกมือออก หนีมือ
พี่ดำสองคู่กันอยู่บ่
เออจะลูกผมไปเสร็จ
เฮ้ยผมไปได้ดิเด้อ
เด้อเดี๋ยว
คนละสีนี่คนละสีนี่ นี่มันสื่อเนี่ย เนี่ย ผมจอมันสีสีจาง
ๆใต้เอาไป
เอาไปใส่แล้ว
ๆนี่ดิ เวียนก็ลอย
ตอนเหลียวบนนอกก็เสาไฟ ทีมงาน ประดับ ทีมงานประดับ จอก็ใกล้แล้วเลยเด้เนาะพี่น้อง คือว่าเร็วอยู่ อันนี้เด็ป้านี่แม่ห้องน้ำแม่ แต่ว่าเอากระดาษทิชชู่ไปนำบ่บ่มีกระดาษบ่มีน้ำล้างดาก ห้องน้ำ จ้า ห้องน้ำบ่มีน้ำล้างดากเอากระดาษ <laughs> กระดาษทิชชู่ ไปใส่กระดาษเช็ด ไปเยี่ยม ปีนี้ป๋าเต็มบ่มาติ บ่เห็นแล้ว
กลับบ้านน่ะ
กลับบ้าน เอาแล้วคือบ่เฮ็ด
เราบ่มีแรงอ่ะ
เราเฒ่าแล้วบ่ บ่มีแรงแล้วไปยิ้มมีแรงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แล้วเล่าเขาดูตอนนั้นด้วย
<laughs>
แล้วจะว่า
เออ
สวัสดีค่ะนางพ่อกันแล้ว
จ๊ะเอ๋ <laughs> ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่พี่น้องเบิ่งให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้อง ให้พี่น้องถูกรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดมาเบิ่งคลิปให้พ่อยุทธแม่ติ่ง ให้รวยๆร่ำๆรวยๆ ไงแม่หวัดดีค่ะได้หยังกิน
ข้าวกระปุน
แต่แต่กินแซ่บบ่เดี๋ยวนี้กินอยู่ผู้เดียว
กินพ่อบ่มีอันนั้นกินพ่อมัน
กินพ่อบ่เมียติ
เออพ่อบ่เมื่อยพ่อเป็นเวลา
อืมบ่ได้กินยา แม่ยังกินยาอยู่ติเดี๋ยวนี้ เช้ากินแล้วเช้าแล้ว
มันต้องเป็นเวลาธรรมดาเราเที่ยงในบ่ายโมงกิน อันนี้มันกลายบ่ายโมงมันก็เมื่อยตัว
อืม เช้าแล้วตัวหน้าแดงองตรงอยู่
กลายเวลาเรากิน นั่งไหลกะ
ทั้งหลายกันใหญ่
เมื่อยเก็บท้องกินแล้วก็นอนพักผ่อน
โอ้ยตั้งแต่คนหนุ่มกันใหญ่เนาะ
ตามนี่ล่ะ มันไข้แล้วก็อยากมา
ใครแล้วก็อยากมาตัวใครมาเนาะ
บ่มี บักเขือบักแข้งก็บ่มี
หมู่บ้านจังหลายเนาะแนวกินเนาะ
อืม
ผักนางอ่างหญ้าผลไม้ อากไม้
กินบ่มี
กินโดดๆเลย อืม
กินบ่มีผักมีหญ้า
บ่แซ่บแล้วว่ามีผักมีหญ้า
อืม บ่แล้วกินจนอิ่มหมดแล้ว
หน้าแดงองตรงแล้วเศร้าแล้ว
เวลา เวลาเราเป็นน่ะไม่มีใครรู้หรอก
อืม
ว่าเราเป็นแบบไหน
บ่รู้จักนำดอกว่าติแม่
อืม
ว่ามันทรมานปานใดติ
เวลาเขาเจ็บเขาปวด
จ้ะ
แล้วก็เอาตัวของเรานั่นแหละ
เป็นคนกินข้าวแล้วยังมาถามว่าได้หยังกิน
เอาตัวของเรา เอาตัวเราเอง
อืม เอาโตเฮาให้มันรอดเนาะแม่เนาะ บ่ต้องไปอาศัย <laughs>
ไม่หลายมื้อแล้วก็เอากินด้วย
เอาแซ่บๆตัวแซ่บๆ หน้าแดงองตรงแล้วล่ะแข็งแรงแล้ว
แม่สายไฟกู แม่กี่ข้านยกมานั่งกระยาเต้น
<laughs> ยกซอยเขาเนี่ยล่ะ
ปูนเห็นบ่ ถ้าเป็นดินกูไม่ได้ว่าดอก
ยก ยกซอยลูกนี่ซ้อ <laughs> แผนกขนแผนกหัวก็เสร็จแล้วพี่น้อง เหลือบ่หลายทาง
ชั่วคราวไงพี่ เอาเลยนี่มาเอานี่ไปก่อน ใส่จะมันกับว่าจะมันเนาะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง